เรื่องมันมีอยู่ว่า ผมไปบอกกับแอดมินเซิร์ฟเวอร์คุณตูนว่า อยากมีระบบซื้อขายในเซิร์ฟ แล้วมันก็เลยเกิดเรื่องนี้ขึ้นมา สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ไปอยู่กับผมแทนคุณใน Minecraft Server ของคุณแอดมินตูนนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณแอดมินนะครับ ก็เซิร์ฟนี้ ให้เครดิตเต็มๆครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย ผมแค่เป็นคนเข้ามาเล่นนะครับ เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็น beta test ใช่ ตอนนี้ผมก็เป็น beta test กับคุณคิวนะครับ คือเสียงที่ทุกท่านได้ยินอยู่ตอนนี้ก็คือการพากย์ด้านนอกนะครับ เพราะว่า ข้าง ในคลิปจริงๆเนี่ย ผมใช้หูฟังด้านนอกเป็นอัด คือตั้งใจจะให้ได้ยินเสียงผมกับคิวคุยกันไปด้วย แต่ว่าเกิดปัญหาอยู่ตรงที่มันอัดเสียงได้เละเทะมาก แทบแยกไม่ออกเลย นะครับ ผมก็เลยคิดว่า อาจจะพากย์แบบนี้ กับ ให้ไปฟังเสียงคิวนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะเละๆหน่อย กลับมากันที่การรีวิวเซิร์ฟเวอร์นะครับ ด้านขวานี่เป็น scoreboard เซิร์ฟเวอร์ มีบอกชื่อบอก rank กด tab ก็จะมีบอกนะครับ status นู่นนี่นั่นครับ เห็น ping เยอะอย่างนี้นี่ก็ ลื่นไม่เบานะ เหมือน scoreboard bug โยโร่คุณคิว สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับผม
อยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้กำลังทำฟาร์มข้าวไอ้
ฟาร์มข้าว ตรงไหน อ๋อ ตรงบ้านน่ะนะ
เออตรงบ้านถ้ำอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหา วันนี้ว่าจะขุด พวกภูเขางั้นอ่ะ
อ๋อเอาตรงเนี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่ว่าจะต้อง ซ่อมแก๊สอยู่นะ ผมเป็น200อยู่แล้ว
500ตอนเข้ามาเมื่อกี้ปิง1,000
โอ้โหอะไรวะน่ะ
ไม่รู้
โคตรเยอะ
เออว่ะคิว ลืมเปลี่ยนตัวรับเน็ตนี่ใช่ตัวรับเน็ตตัว เก่า
มาดูชายชาตรี ชายชาตรี ผ่านรอยได้
เออเพิ่งเห็นนะเนี่ย เดี๋ยว
แอดมินชายชราตรี ชายชลาตรีนะ
เฮ้ยเพื่อน เอา
โดนขังอ่ะ
เอาเนี่ย
โดดประตู โดดลงมาเล่นเหลือหนึ่งหัวใจมันน้ำมันมาถึงได้แค่4บล็อกเว้ย
อ๋อ
คือต้องเว้นคือถ้าเกิดต่อ4บล็อกเนี้ยอันนี้คือสุดละต้องเว้นหนึ่งเว้นหนึ่งแล้วก็ต่ออย่างนี้ถึงจะน้ำ
อ๋อ ยังไงวะ
เนี่ยเว้นหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็นับ ต่อไป1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็เว้นหนึ่งอัน
ห้าแล้วก็แล้วห้าแล้วก็เว้น
ไม่8ต่อไป8บล็อกเลยแล้วก็เว้นหนึ่งช่องแล้วก็ต่อ8บล็อกแล้วเว้นหนึ่งช่อง
อันนี้คือนับหนึ่งใช่ไหม
เออนับหนึ่งตรงนั้นแหละ
ปลาแซลมอนดิ
แซลมอน
มาดูปลาแซลมอนใน 1.2 ดิ
ตัวแดงเป๊กเลย ไม่บอกเรื่องปลาคาร์ฟอ่ะ
ไอ้เหี้ย เออ 2 3 4
เอาเป็นตกปลาตก creeper ลากเป็นสัตว์เลี้ยงเลย อย่า บาดมึง ดึงกัน ดูดึงกันดิ
มันดึงมันดุกดิกหายเลย
เอาไปเลี้ยงผมจะเอาไปเลี้ยงเหรอเฮ้ย
เฮ้ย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 
ระเบิดขึ้นมามึงจบที่ใหม่เลย
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อย่
เฮ้ยอย่า
า เออ ธนู power
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้
ช่วยแล้ว โดดฟรีเลย
พระเอกมาจนได้